หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของแอนดี้ดูเฟย์ครับนายธนาคารหนุ่มที่ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมภรรยาแล้วก็ชายชู้ เขาเนี่ยมั่นใจนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ แต่ว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยก็ชี้นำมาที่เขา เขาก็เลยต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำชอแชง ที่ซึ่งทำให้เขาได้พบเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งเลวร้ายสิ้นหวังและก็ความสุข อีกทั้งยังทำให้เขาได้พบเจอกับมิตรภาพที่ดีอีกด้วย สุดท้ายแล้วเขาจะเอาตัวรอดออกมาจากคุกนี้ได้ยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Shawshank Redemption มิตรภาพ ความหวัง ความรุนแรง หนังเนี่ยก็ได้เริ่มมาที่แอนดี้ดูเฟย์นะครับ เขามีอาชีพเป็นนายธนาคาร กำลังถูกทนายสอบปากคำในชั้นศาล ถึงเรื่องราวในคืนที่ภรรยาของเขาถูกฆาตกรรมพร้อมกับชู้รัก ซึ่งในคืนนั้นแอนดี้ก็เมามากครับ เขานั้นจำได้เพียงว่าเขานั่งรอภรรยาของเขาอยู่ในรถ และก็กำลังใส่กระสุนเข้าไปในปืน พอเริ่มส่างเมาเนี่ยก็นำปืนไปทิ้งในแม่น้ำ โดยที่เขาก็ไม่ได้ก่อเหตุอะไรนะครับแต่แล้วพอรุ่งเช้าเนี่ยแม่บ้านก็ได้มาพบกับภรรยาแล้วก็ชู้รักกลายเป็นศพซะแล้ว แน่นอนครับว่าคำให้การของเขานั้นฟังไม่ขึ้น ทั้งจากเวลาแล้วก็สถานที่รวมถึงแรงจูงใจ และที่สำคัญเนี่ยคืออาวุธปืนนั่นเอง เขาก็เลยถูกศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ต่อมาที่เรือนจำเนี่ยเราก็จะได้พบกับเรดนักโทษที่ต้องจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งเขาก็ได้พากเพียรในการขอทัณฑ์บนมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่มันก็ไม่สำเร็จเลย เขาเนี่ยสามารถหาของได้ทุกอย่างที่นักโทษในเรือนจำต้องการ เขาเปรียบเสมือนซูเปอร์มาร์เก็ตประจำเรือนจำเลยทีเดียว เรดเนี่ยก็ได้เล่าย้อนถึงความรู้สึกในครั้งแรกนะครับที่เขาเจอกับแอนดี้ เขาช่างดูเป็นคนที่บอบบางแล้วก็ดูผู้ดีซะเหลือเกิน เขาก็เลยพนันกับเพื่อนนะครับว่าแอนดี้จะทนอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน แล้วก็จะต้องร้องไห้เป็นคนแรกแน่นอน แล้วจากนั้นเมื่อแอนดี้มาถึงที่เรือนจำนะครับ เขาก็ได้พบว่ามีเหล่านักโทษเนี่ยมายืนต้อนรับแล้วก็ส่งเสียงโห่ร้องกันอย่างเมามัน เขาเนี่ยก็ได้เดินไปเรื่อยๆอย่างสงบนิ่ง และเมื่อเขาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเขาก็ได้พบกับพัสดี ผู้ซึ่งเคารพในพระเจ้าแล้วก็คำสอนของไบเบิล พัสดีก็ได้บอกกฎเรื่องของเรือนจำให้เขาฟัง แล้วก็กล่าวต้อนรับทุกคน พอตกดึกคืนแรกในเรือนจำนะครับ เหล่านักโทษเก่าก็ได้ตะโกนหยอกล้อจนมีนักโทษใหม่คนนึงเนี่ยร้องไห้ออกมา ทำให้นักโทษเก่าสนุกสนานส่งเสียงดังจนผู้คุมเนี่ยต้องเดินเข้ามา แล้วก็ทุบตีคนที่ร้องไห้จนสลบไป ซึ่งเรดเนี่ยก็ยืนดูเหตุการณ์อย่างเงียบๆในห้องขังของตัวเองวันต่อมานักโทษทุกคนก็ได้มานั่งกินข้าวในโรงอาหารด้วยกันนะครับ ขณะที่แอนดี้กำลังจะกินข้าวเขาก็ได้เจอกับหนอนตัวหนึ่ง เขาก็เลยหยิบขึ้นมาดู แต่แล้วก็มีเสียงนักโทษแก่ๆคนหนึ่งทักเขานะครับว่าขอหนอนตัวนั้นได้ไหม จะเอาไปป้อนให้กับลูกนกที่แอบเลี้ยงไว้ นั่นก็เลยทำให้แอนดี้ได้รู้จักกับลุงบุ๊คครับ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปเกือบสองเดือนนะครับ แอนดี้ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่สุงสิงกับใคร จนวันหนึ่งขณะที่เรดกำลังเล่นเบสบอลอยู่นั้น แอนดี้ก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเรดครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้คุยกัน เขาได้แนะนำตัวกับเรดนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์ เรดได้ยินดังนั้นเนี่ยก็หัวเราะทันทีครับ แล้วก็บอกว่าทุกคนในที่นี้ก็คิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ทั้งนั้น และจุดประสงค์ที่แอนดี้มาคุยกับเรดในครั้งนี้ ก็เพราะว่าเขาต้องการสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันก็คือค้อนสลักนั่นเอง เขารู้ว่าเรดเนี่ยเป็นคนเดียวที่สามารถหาของสิ่งนั้นได้ พอได้ยินดังนั้นครับ เรดก็เลยคิดนะครับว่าแอนดี้จะเอามาป้องกันตัว หรือไม่ก็เอามาขุดอุโมงค์หนีแน่นอน แอนดี้ก็เลยหัวเราะนะครับ แล้วก็ตอบไปว่าเขาเป็นนักสะสมหิน และก็ไม่มีศัตรูที่นี่ ฉะนั้นเขาจะไม่เอาไปทำร้ายใครแน่นอน อีกทั้งเนี่ยค้อนยังมีขนาดเล็ก หากจะขุดอุโมงค์เนี่ยคงต้องใช้เวลาหลายสิบปี ส่วนวิธีการนำเข้าสิ่งของต่างๆของเรดนะครับก็เริ่มมาจากแผนกซักผ้านั่นเอง เขาได้เดินไปรับของที่แอนดี้ได้สั่งเอาไว้ในห่อผ้า และเมื่อเขาแกะดูเขาก็ได้แต่หัวเราะออกมาครับ เพราะว่าเขาเนี่ยนึกถึงคำพูดแอนดี้นะครับที่ว่าค้อนอันเล็กแค่นี้คงไม่สามารถขุดอุโมงค์เพื่อหนีได้ กว่าจะขุดได้เนี่ยก็คงใช้เวลาหลายสิบปี จากนั้นเรดก็ให้ลุงบุ๊กเนี่ยไปส่งของชิ้นนี้ให้กับแอนดี้ผ่านทางหนังสือ และอยู่มาวันหนึ่งพัสดีก็ต้องการอาสาสมัครไปทำงานซ่อมดาดฟ้า จึงมีคนสนใจสมัครอย่างมากมาย เรดเนี่ยก็เลยติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เขาและเพื่อนๆได้ไปทำงานนี้รวมถึงแอนดี้ด้วย และในขณะที่แอนดี้กำลังทำงานอยู่นั้นแฮดลี่ผู้คุมสุดโหดก็เล่าเรื่องราวน้องชายตายให้คนอื่นฟัง ซึ่งเขาเนี่ยก็เล่านะครับว่าเขาโมโหมากที่เขาได้เงินจากการตายน้องชาย แต่ก็ต้องโดนภาษีสุดโหด และด้วยความที่แอนดี้นั้นเคยทำงานธนาคารมาก่อน เขาก็เลยรู้เรื่องภาษีอย่างดี แอนดี้ก็เลยบอกนะครับว่าให้ผู้คุมแฮดลี่ยกเงินนั้นให้กับภรรยาของตัวเอง เป็นเงินเสน่หา แล้วจะไม่โดนเก็บภาษี โดยที่แอนดี้ก็อาสาจะจัดการเรื่องเอกสารทั้งหมดให้ ขอแค่มีเบียร์เย็นๆมาเลี้ยงเพื่อนทุกคนเป็นการตอบแทนก็พอ และจากนั้น สอง วันต่อมานักโทษทุกคนที่ทำงานบนดาดฟ้าเนี่ยก็ได้นั่งจิบเบียร์เย็นๆอย่างชื่นใจนะครับ แอนดี้เนี่ยก็ได้แต่มองแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียว เรดเนี่ยก็รู้สึกชื่นชมในการกระทำของเขาอย่างเงียบๆ ต่อมาในคืนนึงขณะที่แอนดี้กำลังนั่งแกะสลักหินอยู่ เขาก็ได้เหลือบตาไปเห็นชื่อที่สลักบนกำแพงนะครับ และเขาเนี่ยก็เลยลองสลักชื่อตัวเองบ้าง แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ขอให้เรดช่วยหาโปสเตอร์ดาราสาวให้หน่อย จากนั้นในขณะที่นักโทษคนอื่นกำลังนั่งดูหนังกันอย่างสนุกสนาน ก็มีพวกซิสเตอร์เนี่ยได้มารุมซ้อมแอนดี้ปางตาย เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลยทำให้เขาต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน ต่อมาเรดและเพื่อนๆเนี่ยก็เตรียมต้อนรับแอนดี้กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ โดยการช่วยกันหาก้อนหินให้เขา จนในที่สุดเนี่ยโปสเตอร์ก็มาถึง เรดเนี่ยก็เลยรีบนำไปวางไว้ให้เขาเป็นของขวัญ และเมื่อแอนดี้กลับมาเห็นโปสเตอร์ก็ยิ้มอย่างพอใจ จนมาวันหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งอ่านคัมภีร์ไบเบิลอยู่ พัสดีนอร์ตันและผู้คุมเนี่ยก็ได้มารื้อค้นห้องของเขานะครับ แล้วพัสดีเนี่ยก็เห็นโปสเตอร์แผ่นใหญ่ที่ติดอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ผิดกฎ แต่ว่าพัสดีนั้นก็อนุญาตให้ติดได้ต่อมาแอนดี้ก็ได้ถูกเรียกไปพบที่ห้องพัสดีนะครับ แล้วเขาก็ได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่ห้องสมุด และเมื่อแอนดี้มาถึงห้องสมุดเนี่ยลุงบรูคก็ได้อธิบายถึงงานที่ต้องทำ แอนดี้ก็เลยเกิดไอเดียนะครับว่าอยากจะเขียนของงบประมาณเพื่อนำมาพัฒนาห้องสมุด โดยมีพัสดีเนี่ยช่วยนำจดหมายไปส่งให้ ต่อมาเนี่ยชื่อเสียงของแอนดี้ก็เป็นที่รู้จักอย่างทั่วถึงครับ เขาได้ช่วยเรียกคืนภาษีให้แก่ผู้คุมในเรือนจำมากมาย รวมทั้งพัสดีนอร์ตันด้วย ไม่เพียงแค่เรือนจำแห่งนี้เท่านั้น ผู้คุมจากเรือนจำอื่นเนี่ยก็มาขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยเช่นกัน จนทำให้ทุกๆวันของเขาเนี่ยยุ่งมาก เขาก็เลยให้เรดเนี่ยมาช่วยงาน แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยลุงบรูคก็ถึงกำหนดพ้นโทษนะครับ เขาเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะออกไปจากเรือนจำ เขาอยู่ที่นี่มาเกือบค่อนชีวิต แต่เขาเนี่ยก็ต้องจำใจออกไปสู่เมืองที่มีผู้คนแล้วก็รถลาวุ่นวายไปหมด จนเขาไม่สามารถปรับตัวให้อยู่ได้ และในที่สุดความโดดเดี่ยวอ้างว้างก็ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจผูกคอตาย โดยเขียนจดหมายลาตายส่งถึงแอนดี้ที่เรือนจำ และเมื่ออ่านเนื้อหาในจดหมายจบ แอนดี้และเรดเนี่ยก็รู้สึกเศร้าใจและก็สงสารมาก จนเรดเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าเขาน่าจะตายที่นี่ จากนั้นเนี่ยความพยายามของแอนดี้ก็ไม่สูญเปล่านะครับ เมื่อวันหนึ่งเนี่ยมีจดหมายตอบกลับอนุมัติคำขอของเขา เรื่องเงินสนับสนุนพัฒนาห้องสมุด ซึ่งก็ใช้เวลาถึง หก ปี เขาได้รับเงินก้อนหนึ่งแล้วก็หนังสือรวมทั้งของใช้ต่างๆมากมายและในขณะที่เขากำลังนั่งเก็บของอยู่เขาก็ได้เจอกับแผ่นเสียงครับเขาก็เลยนำมาเปิดบนเครื่องกระจายเสียงแล้วก็ล็อกห้องไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามานักโทษทุกคนเนี่ยก็ต่างหยุดกิจกรรมทุกอย่างแล้วก็ยืนฟังเสียงเพลงที่มีความไพเราะและก็ไม่ได้ยินมานานแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้พัสดีเนี่ยโกรธมากจนทำให้เขาต้องโดนขังในคุกมืดถึงสองอาทิตย์เลยทีเดียวจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปนะครับแอนดี้ได้อยู่ที่เรือนจำชอแชงแห่งนี้มาแล้วครบสิบปีเรดเนี่ยก็เลยให้โปสเตอร์มาริลีนมอนโรเป็นของขวัญจนมาในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า สภาของรัฐก็ได้มอบงบประมาณในการพัฒนาห้องสมุดให้ถึงปีละห้าร้อยเหรียญแอนดี้เนี่ยก็ได้นำเงินมาพัฒนาห้องสมุดอย่างคุ้มค่าซื้อทั้งหนังสือแล้วก็ตกแต่งห้องสมุดโดยมีเพื่อนๆของเขาเนี่ยคอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่และในขณะเดียวกันพัสดีนอร์ตันก็ได้จัดโครงการให้นักโทษเนี่ยออกไปทำงานบริการสังคมนะครับโดยโครงการนี้ก็ทำให้พัสดีได้รับเงินใต้โต๊ะอย่างมหาศาลและก็มีแอนดี้เนี่ยช่วยทำบัญชีฟอกเงินจากสินบนที่ได้รับโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้จับได้อีกด้วยจากนั้นสิบปีต่อมาก็ได้มีนักโทษใหม่เข้ามาในเรือนจำนะครับเขาคนนี้มีชื่อว่าทอมมี่เขาโดนข้อหางัดแงะแล้วก็ลักทรัพย์ซึ่งกลุ่มของเรสเนี่ยก็ชอบเขาในทันทีนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนสนุกแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงทอมมี่มาอยู่ในเรือนจำได้ไม่นานเขาก็ได้ขอให้แอนดี้นั้นช่วยสอนหนังสือให้เพื่อจะสอบเข้าม.ปลายและเมื่อแอนดี้เห็นความตั้งใจของทอมมี่ครับเขาก็เลยยอมสอนต่อมาเมื่อถึงกำหนดสอบเนี่ยทอมมี่ก็โมโหนะครับที่เขาทำข้อสอบได้ไม่ดีเขาก็เลยตะโกนด่าแล้วก็ขยำข้อสอบทิ้งแต่ว่าแอนดี้เนี่ยก็เดินเข้าไปเก็บมันขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทอมมี่ก็ได้มายืนปรับทุกข์กับเรสเรื่องการสอบนะครับเรสเนี่ยก็เลยเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องราวฆาตกรรมเมียและก็ชู้รักของแอนดี้มันทำให้ทอมมี่ถึงกับยืนอึ้งไปเลยแล้วจากนั้นทอมมี่ก็ได้ไปเล่าให้แอนดี้ฟังนะครับว่าตอนเขาติดคุกเมื่อสี่ปีที่แล้วมีนักโทษคนหนึ่งเล่าให้เขาฟังว่าไปปล้นที่บ้านเศรษฐีคนหนึ่งที่เป็นโปรกอล์ฟและได้ฆ่าทั้งเศรษฐีแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นเมียของนายธนาคารทำให้นายธนาคารนั้นโดนจับไปแทนซึ่งเมื่อแอนดี้ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็รู้ทันทีนะครับว่านายธนาคารคนนั้นก็คือตัวของเขาเองและเขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์จากนั้นเนี่ยเขาก็เลยรีบเดินไปเล่าเรื่องดังกล่าวให้กับพัสดีฟังครับแล้วก็ขอให้พัสดีนั้นรื้อคดีขึ้นมาใหม่แต่ว่าพัสดีนั้นไม่เชื่อครับแล้วก็โมโหที่แอนดี้นั้นขู่เขาเรื่องฟอกเงินจึงทำให้แอนดี้นั้นโดนขังมืดเป็นเวลาหนึ่งเดือนต่อมาเนี่ยทอมมี่ก็ได้รับผลสอบที่แจ้งนะครับว่าเขาสอบผ่านด้วยคะแนน C บวกและในคืนนั้นเขาก็ถูกพัสดีนอร์ตันเรียกไปพบที่ลานข้างนอกแล้วพัสดีก็ถามถึงเรื่องที่เขาเล่าก่อนหน้านี้นะครับว่าเรื่องจริงหรือเปล่าเขาก็ได้ตอบอย่างมั่นใจนะครับว่าคือเรื่องจริงและก็ยินดีจะเป็นพยานในชั้นศาลให้กับแอนดี้พัสดีได้ยินดังนั้นครับก็ส่งสัญญาณทันทีแล้วผู้คุมเนี่ยก็ยิงเขาจนตายต่อมาเนี่ยพัสดีก็ไปหาแอนดี้ที่ห้องขังมืดครับเมื่อแอนดี้รู้เรื่องทอมมี่แล้วเขาก็ได้บอกกับพัสดีนะครับว่าผมจะไม่ช่วยคุณอีกแต่ว่าพัสดีเนี่ยก็ขู่นะครับว่าถ้าแอนดี้เลิกจะต้องเจอดีแน่นอนและเขาก็จะทำลายทุกสิ่งที่แอนดี้ได้ทำมาพอพูดจบนะครับผู้คุมเนี่ยก็สั่งขังแอนดี้ให้อยู่ในคุกมืดต่อไปอีกหนึ่งเดือนซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะงงกับเหตุการณ์นี้นะครับว่าทำไมทอมมี่ถึงโดนฆ่านั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้แอนดี้ทำรายได้ให้กับพัสดีอย่างมหาศาลจากการฟอกเงินพัสดีก็เลยไม่อยากให้แอนดี้นั้นพ้นโทษครับและทอมมี่นั้นก็คือพยานปากเอกที่จะช่วยแอนดี้เขาก็เลยต้องฆ่าทอมมี่เพื่อปิดปากนั่นเองต่อมาเมื่อแอนดี้โดนปล่อยตัวนะครับเขาก็ได้นั่งพูดคุยปรับทุกข์กับเรสแล้วแอนดี้ก็ได้บอกนะครับว่า เขาอยู่ที่นี่มานานมาก แล้วก็ได้ชดใช้ความผิดไปหมดแล้ว เขามีที่ที่อยากจะไปแล้วก็ความฝันที่อยากจะทำซึ่งเรดเนี่ยเขาก็เห็นสีหน้าที่มีความสุขแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความหวังของแอนดี้นะครับจากนั้นเนี่ยแอนดี้ก็ได้ชวนให้เรดเนี่ยไปอยู่ด้วยกัน แต่เรดเนี่ยก็ไม่คิดนะครับว่าตัวเองจะได้ออกไปจากที่นี่ แล้วก็บอกให้แอนดี้นั้นอยู่กับชีวิตจริง อย่าเพิ่งเพ้อฝัน แอนดี้เนี่ยก็เลยตอบกลับไปนะครับว่ามีแค่สองทางเลือก ระหว่างหาทางมีชีวิตอยู่กับหาทางตาย และก่อนที่แอนดี้จะเดินจากไปนะครับเขาก็ได้บอกกับเรดนะครับว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณไป มีต้นโอ๊กใหญ่แล้วก็มีแนวหินเป็นทางยาว ซึ่งเป็นที่ที่ผมขอเมียแต่งงาน และเมื่อคุณไปถึงให้คุณหาหินภูเขาไฟสีดำจากนั้นก็นำของที่อยู่ในนั้นออกมา ซึ่งนั่นเป็นของที่ผมอยากจะมอบให้กับคุณ พอแอนดี้พูดจบนะครับเขาก็เดินจากไป ปล่อยให้เรดนั้นยืนงงอยู่ ต่อมาเนี่ยเรดก็ได้เล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าแอนดี้นั้นพูดจาแปลกๆ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึงเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าแอนดี้ได้ขอเชือกยาวหกฟุตไป แล้วเขาก็ให้ไปโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร ทุกคนเนี่ยก็เลยรู้สึกกังวลใจในเรื่องนี้มากครับ และในคืนนั้นเนี่ยแอนดี้ก็ได้นั่งทำบัญชีในห้องพัสดีเหมือนเดิม พอเสร็จแล้วเขาก็ได้นั่งขัดรองเท้าตามที่พัสดีสั่ง พอตกดึกหลังจากที่ผู้คุมดับไฟแอนดี้ก็ได้หยิบเชือกขึ้นมาครับ แล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปที่เรดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขานอนไม่หลับ เพราะว่าเขานั้นเป็นห่วงกลัวว่าแอนดี้จะฆ่าตัวตาย และในคืนนั้นก็เป็นคืนที่มีฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องดังมาก จนกระทั่งรุ่งเช้าเนี่ยผู้คุมก็ได้เดินตรวจนับนักโทษเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พบว่าแอนดี้นั้นได้หายตัวไป เมื่อพัสดีนอร์ตันรู้ข่าวเขาก็เลยรีบมาดูที่ห้องขังของแอนดี้ทันที แล้วก็ได้ทำการสอบสวนเรดแต่ว่าเรดเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าแอนดี้หายไปไหน และด้วยความโมโหเนี่ยพัสดีก็เลยหยิบหินแกะสลักที่อยู่ในห้องนั้นมาเขวี้ยงนะครับ จนไปโดนกับโปสเตอร์ที่ติดอยู่บนกำแพง ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าข้างหลังโปสเตอร์สาวแสนสวยนั้นเป็นอุโมงค์ที่แอนดี้ได้ขุดเอาไว้เพื่อหลบหนี ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าผู้คุมก็ได้ออกตามหากันจ้าละวัน แต่ก็เจอเพียงเสื้อนักโทษเปื้อนโคลนสบู่แล้วก็ค้อนแกะสลักเท่านั้นแอนดี้เนี่ยได้ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับในการขุดอุโมงค์หลบหนี จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้เล่าย้อนไปในคืนที่แอนดี้กำลังแกะสลักชื่อตัวเองบนกำแพง แต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจนะครับ เมื่อเห็นปูนในกำแพงได้ร่วงออกมาก้อนใหญ่ มันก็เลยทำให้แอนดี้นั้นเริ่มขุดอุโมงค์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาได้แอบขุดเงียบๆทุกคืนนะครับ แล้วก็นำเศษปูนออกมาโรยด้านนอกวันละหนึ่งกำมือ จนถึงวันที่ทอมมี่นั้นถูกฆ่าตาย เขาก็เลยเริ่มเตรียมแผนการหลบหนีซึ่งแผนของแอนดี้ก็คือ หลังจากที่เขาทำงานในห้องพัสดีตามปกติเสร็จแล้ว เขาก็เปลี่ยนมาใส่รองเท้าแล้วก็นำเสื้อผ้าของพัสดีมาใส่ในซองพลาสติก และก็นำมาผูกกับข้อเท้าของเขาด้วยเชือกนั่นเอง และในคืนที่เขาหลบหนีเนี่ยก็เป็นคืนที่ฝนตกหนักพอดีครับ และตกดึกทุกคนก็กำลังหลับอยู่ เขาก็เลยรีบปีนเข้าอุโมงค์ที่เขาขุดไว้ จนมาถึงท่อขนาดใหญ่ซึ่งเป็นท่อลำเลียงของเสีย แล้วเขาก็ได้ใช้ก้อนหินก้อนนั้นทุบท่อในขณะที่เกิดฟ้าผ่า เพื่อไม่ให้ใครได้ยินเสียง จนท่อนั้นแตกออกมา แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็มุดตัวออกมาตามท่อครับจนถึงทางออก ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาดีใจมาก แล้วก็รู้สึกเป็นอิสระอย่างบอกไม่ถูก จากนั้นวันต่อมาเนี่ยแอนดี้ก็ได้มาถอนเงินก้อนใหญ่ที่ธนาคารนะครับ โดยใช้ชื่อว่าสตีเวนชายนิรนามที่เขาเคยสร้างเอาไว้ ตั้งแต่ตอนทำบัญชีฟอกเงินให้กับพัสดีนอร์ตัน เขาได้ถอนเงินออกจากธนาคารทั้งหมด สิบสอง แห่ง ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยก็ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ แล้วเขาก็ได้ส่งพัสดุไปให้สำนักพิมพ์อีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือหลักฐานการฟอกเงินทั้งหมด แล้วหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ได้ตีข่าวคอร์รัปชันของเรือนจำชอแชง มันทำให้ตำรวจเนี่ยแห่กันมาเพื่อจับตัวพัสดี แต่ในขณะที่ตำรวจกำลังจะขึ้นมาจับพัสดีนะครับ เขาก็ได้บรรจุกระสุนใส่ไปในปืน แล้วก็ได้ฆ่าตัวตายหนีความผิดในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานนะครับ เรก็ได้รับไปรษณียบัตรที่ว่างเปล่า และเมื่อดูตาประทับแล้วเขาก็นำไปค้นหาในแผนที่ครับ แล้วก็พบว่าไปรษณียบัตรใบนี้ถูกส่งมาจากที่ที่แอนดี้นั้นอยู่นั่นเอง เขาก็เลยหัวเราะชอบใจแล้วก็นึกถึงภาพแอนดี้ขับรถเปิดประทุนมุ่งหน้าสู่แปซิฟิก แล้วจากนั้นเรื่องราวของแอนดี้เนี่ยก็เป็นที่จดจำแล้วก็กล่าวขานกันมาก จนเวลาเนี่ยผ่านไปนะครับ คณะกรรมการทัณฑ์บนเนี่ยก็มาเพื่อตัดสินเรดอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เรดก็ไม่ได้ตอบคำถามเหมือนครั้งก่อน เขาได้ถอดใจกับการถูกปล่อยตัว แล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่เสียเวลาเปล่าที่จะต้องมานั่งอธิบาย แต่แล้วคณะกรรมการเนี่ยก็ดันอนุมัติให้เขาพ้นโทษซะอย่างนั้น จากนั้นเนี่ยเรดก็ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระนะครับ เขาได้มาอยู่แล้วก็มาทำงานที่เดียวกับลุงบรูคและเขาก็ไม่สามารถปรับตัวให้อยู่ในสังคมภายนอกได้เหมือนกัน จากนั้นเนี่ยเรก็นึกถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับแอนดี้นะครับ เขาก็เลยออกเดินทางไปยังต้นโอ๊กที่มีแนวหิน ตามที่แอนดี้ได้เคยบอกเอาไว้ เมื่อเขาไปถึงเขาก็ได้เดินตามหาหินภูเขาไฟสีดำ แล้วก็นำสิ่งของที่อยู่ใต้หินนั้นออกมา มันเป็นกล่องเหล็กใบเล็กๆใบหนึ่งครับ และเมื่อเขาเปิดดูเนี่ยก็พบกับจดหมายแล้วก็เงินจำนวนหนึ่ง เขาได้อ่านข้อความในจดหมาย แล้วเมื่ออ่านจบเรก็รีบเดินทางไปหาแอนดี้ทันที เขารู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางในครั้งนี้มาก และเมื่อมาถึงเขาก็ได้เจอกับแอนดี้ที่กำลังนั่งขัดเรืออยู่ แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็รีบเดินเข้ามากอดกัน แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยยกให้เป็นหนังในดวงใจที่ดีที่สุดของผมเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ ดูจบแล้วเนี่ยก็ให้ทั้งข้อคิด ความหวังแล้วก็แรงบันดาลใจได้อีกมากมาย แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก่อนจากกันในคลิปนี้ ผมขอลาไปด้วยประโยคเด็ดของหนังที่ผมชอบเรื่องนี้นะครับว่า ความกลัวทำให้คุณถูกขัง ความหวังทำให้คุณเป็นอิสระ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ